สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจจากญี่ปุ่นมาคุยกันนะคะ คือมีเหตุการณ์ทางธรณีวิทยาที่เอ่อเกิดขึ้นพร้อมๆกันเลย
ครับผม
ทั้งภูเขาไฟชินโมเอะดาเกะที่กลับมาปะทุ แล้วก็มีแผ่นดินไหวแบบถี่ๆเลยใกล้ๆหมู่เกาะโทการะนะคะ
ครับ เป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตาดูใกล้ชิดเลยครับ เพราะว่าภูเขาไฟลูกนี้เนี่ยเอ่อไม่ได้ปะทุมา เจ็ด ปีแล้วนะ
เจ็ด ปีเลยเหรอคะ
ครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นู่นเลย แล้วดันมาเกิดพร้อมกับแผ่นดินไหวเยอะๆ ในพื้นที่ใกล้ๆกันอีก มันก็เป็นสัญญาณนะครับว่าเอ่อใต้พื้นโลกแถวนั้นอาจจะมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่
งั้นเรามาเจาะเรื่องเรื่องภูเขาไฟชินโมเอะดาเกะกันก่อนนะคะ ที่บอกว่าปะทุต่อเนื่องมาเป็น สิบ วันแล้ว ตั้งแต่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้เอง
ใช่ครับ
ครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปี แล้วก็เห็นว่าพ่นเถ้าถ่านสูงเหมือนกันนะคะ ตั้ง สองจุดแปด กิโลเมตร ตอนนี้เตือนภัยก็ระดับ สาม แล้วด้วย
ครับ ระดับ สาม จาก ห้า ก็ถือว่าต้องเฝ้าระวังแล้วล่ะครับ แล้วข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เอ่อที่น่าสนใจคือ ถึงแม้จะมีก๊าซออกมาเยอะ แล้วก็มีสัญญาณว่าอาจจะมีแมกมาสะสมอยู่ลึกๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญเขาประเมินล่าสุดเนี่ยเขายังบอกว่าเอ่อมันยังไม่ใช่การปะทุของแมกมาโดยตรงขึ้นมานะครับ
อ๋อ ยังไม่ใช่แมกมาปะทุโดยตรง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่ามันจะเปลี่ยนไปเป็นแบบนั้น หรือว่ามีสัญญาณอะไรเตือนไหมคะ
คำถามดีครับ คือผู้เชี่ยวชาญเขาก็เน้นเรื่องนี้เหมือนกัน ประธานคณะกรรมการเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ปัจจัยสำคัญเลยคือต้องดูพวกการเปลี่ยนแปลงของก๊าซที่ปล่อยออกมา แล้วก็สัญญาณเอ่อการขยายตัว การเคลื่อนตัวของแมกมาใต้ดิน
อ๋อค่ะ
ต้องดูแบบใกล้ชิดมากๆครับ ถ้ามันเร่งตัวขึ้นชัดเจน อันนั้นนะครับอาจจะเป็นสัญญาณเตือน ตอนนี้เลยต้องจับตาข้อมูลกันตลอด
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้อีกเรื่องที่เกิดคู่กันเลยคือที่หมู่เกาะโทการะทางใต้ลงไปหน่อย ก็มีแผ่นดินไหวแบบกลุ่ม
ครับผม
ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาสะสมมาเรื่อยๆ จนเกือบ เก้าร้อย ครั้งแล้ว
ใช่ครับ ตัวเลขล่าสุด แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง
โห เยอะมาก ล่าสุดก็มีขนาด ห้าจุดห้า ด้วย ลึก สิบ กิโลเมตร ก็ต้องเตือนเรื่อง after shock กันเลย
ครับ ไอ้คำว่าแผ่นดินไหวแบบกลุ่ม หรือ earthquake swarm เนี่ย มันคือการเกิดแผ่นดินไหวเล็ก ๆ ถึงกลางๆ หลาย ๆ ครั้งติด ๆ กันในที่เดิม ๆ นะครับ
ค่ะ
โดยที่ไม่มีแผ่นดินไหวหลักครั้งใหญ่ ๆนำมาก่อน ซึ่งมันต่างจากปกติที่เราจะเจอแบบตู้มใหญ่ แล้วก็ตามด้วยเล็ก
อ๋อ เข้าใจค่ะ
ๆ การที่มันเกิดถี่ขนาดเนี้ยเกือบ เก้าร้อย ครั้งในเวลาไม่นาน อันนี้ถือว่าเอ่อไม่ปกติครับ แล้วก็น่ากังวลอยู่เหมือนกัน
แล้วถ้าเรารอมภาพรวมใหญ่ขึ้นล่ะคะ ทั้งภูเขาไฟ ทั้งแผ่นดินไหวถี่ๆแบบนี้ มัน เอ่อ มันส่งผลกระทบอะไรในวงกว้างขึ้นไหมคะ หรือมันเชื่อมโยงกันยังไงได้บ้าง
คือโดยตรงเลยเนี่ยยังไม่มีข้อพิสูจน์นะครับว่า สอง เหตุการณ์นี้มันจะไปกระตุ้นให้เกิดอะไรใหญ่กว่าทันที แต่ว่า การที่เปลือกโลกแถวนี้มันมีกิจกรรมเพิ่มขึ้นเยอะๆเนี่ยเอ่อนักวิทยาศาสตร์บางส่วนเขาก็กังวลเหมือนกัน
กังวลเรื่องอะไรคะ
ว่ามันอาจจะไปเพิ่มแรงกดดัน แรงเค้นสะสมตรงแนวรอยเลื่อนนันคาย ที่อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่
อ้อร่องลึกนันคายที่เขากลัวกันว่าจะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่มากๆใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ บริเวณนั้นแหละครับที่เขาคาดการณ์กันว่าอาจจะเกิดอภิมหาแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ได้ในอนาคต คือรัฐบาลญี่ปุ่นเองเขาก็ทราบความเสี่ยงนี้นะครับ แล้วก็เตรียมรับมือกันอยู่
พอพูดถึงร่องลึกนันคาย แล้วก็นึกถึงตัวเลขคาดการณ์ความเสียหายที่เคยได้ยินมานะคะ ถ้าเกิดแผ่นดินไหวใหญ่สึนามิมา อาจจะมีคนเสียชีวิตเป็นแสนๆเลย ฟังแล้วก็เออน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ครับ ตัวเลขคาดการณ์เกือบ สามแสน คนก็มีครับ มันสะท้อนว่าถ้าเกิดขึ้นจริง ความรุนแรงมันมหาศาลมาก ซึ่งก็ยิ่งย้ำว่าทำไมต้องเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมพร้อมกันอย่างดีที่สุด
สรุปแล้วตอนนี้เราก็มีภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่ แต่ยังไม่ถึงกับเป็นแมกมาเต็มที่ แล้วก็มีแผ่นดินไหวแบบกลุ่มที่ถี่มากๆ แล้วก็มีความกังวลเชื่อมโยงไปถึงเอ่อแผ่นดินไหวใหญ่ที่อาจจะเกิดในอนาคตได้
ถูกต้องครับสถานการณ์มันก็ยังไม่แน่นอนนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าเอ่อพลังงานใต้พื้นโลกแถบนั้นน่ะกำลังเคลื่อนไหวเยอะอยู่เหมือนกัน การเฝ้าระวังทางวิทยาศาสตร์ตอนนี้เลยสำคัญมากๆครับ และมันก็สะท้อนความท้าทายของญี่ปุ่นเลยนะ ในการเตรียมรับมือภัยธรรมชาติที่มันอาจจะซับซ้อน และก็รุนแรงกว่าเดิมได้
ก็น่าคิดต่อนะคะว่า การที่เหตุการณ์ทางธรณีวิทยาหลาย ๆ อย่าง มันมาเกิดพร้อม ๆ กันหรือไล่เลี่ยกันแบบนี้ มันกำลังส่งสัญญาณเตือนอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า เกี่ยวกับแรงกดดันใต้โลกแถวนั้น แล้วการเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติของเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนมุมมองไหมจากที่เคยรับมือทีละอย่าง อาจจะต้องคิดถึงสถานการณ์ที่มันเชื่อมโยงกัน หรือเกิดขึ้นพร้อมกันหลาย ๆ อย่างมากขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อนะคะ